วันนี้ครูจะสรุปนะคะของวันที่ 18 เดือน 9 นะคะ ก็ครูได้ยกตัวอย่างปัญหา transportation problem นะคะ อันนี้เป็น balance problem แล้วเนาะ แล้วก็มี cost อยู่ที่ตารางเซลล์เล็กๆนะคะ คราวนี้ในขั้นตอนแรกเนี่ยเราหา basic เป็น initial feasible solution ออกมาก่อนเนาะ สรุปก็คือจะใช้วิธีไหนก็ได้แล้วกันเนาะ แต่พอตอนที่เราไปเช็คจำนวนตัวแปรนะคะ m บวก n ลบ1เนี่ย เราพบว่าครั้งแรกเรา allocate ได้แค่ 5 เซลล์ใช่ไหมคะ ซึ่งมันไม่เท่ากับจำนวนของ m แถวนะบวก n หลักลบ1ซึ่งเป็น 6 เมื่อมันไม่เท่านะคะ ปัญหานี้เลยเรียกว่าเป็น degenerate นะคะนั้นเราก็ไปเจอว่าถ้ามันเป็น degenerate ขึ้นมาเนี่ย เราจะต้องทำอะไรนะคะ ก็พบว่าเราจะต้องเพิ่มการจัดสรรเข้าไปในเซลล์นะคะ ซึ่งมี cost ต่ำสุด ความจริงเราไปเช็คค่า U ก่อนเนาะใช่ไหมที่เราไปกำหนด UI กับ VJ นะคะ แล้วดูที่ว่า C prime ในตำแหน่งไหนติดลบมากสุดนะคะ พบว่า C prime ในตำแหน่งของเซลล์แถว 1 หลัก 4 คือ 11 เนี่ยนะมีค่าลบมากสุดคือลบ3ใช่ไหมลบ3นะ เมื่อกี้ไม่ได้โชว์ให้ คราวนี้เมื่อเราเห็นแล้วเราก็รู้ว่าเราต้องดึง loop นะ ดึงเป็น close path หรือว่า loop ที่มันเป็นแบบ 4 ตัวอย่างน้อยคุณต้องดึงออกมา ดึงไปดึงกลับได้ นี้การดึงไปดึงกลับได้เนี่ย คุณก็เลยต้องไปสมมุติ dummy นะว่ามันมีการ allocate ให้กับเซลล์ที่มี cost 7 ซึ่งเป็น cost ต่ำสุดนะของในที่นี้ก็คือในแถวที่ 2 หลักที่ 2 นะ ก็คือเซลล์ 7 เนี่ยที่มี cost เป็น 7 เนี่ย เรากำหนดเป็น dummy ขึ้นมาก่อนนะ เมื่อเป็น dummy คุณก็เลยจำเป็นต้องรู้ว่า อ๋อ คราวนี้คุณดึงไปดึงมาได้แล้วนะคะ ระหว่าง 4 ตัวเมื่อกี้มันไม่ได้ใช่ไหมตอนแรกมันดึงกันไปไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มีการ allocate ที่เซลล์ที่มี cost 7 นะคะ ทีนี้เมื่อเราสร้าง dummy ตัว D ขึ้นมาเนี่ยเนาะว่าเรามีการ allocate ค่าให้มัน D หน่วยปุ๊บ คุณก็เลยดึงจากตำแหน่ง 20 เดิมมีการ allocate ให้เท่ากับ 10 ใช่ไหมก็ต้องขยับขึ้นไปให้กับเซลล์ด้านบนนะคะ 10 หน่วย เมื่อข้างบนมี 10 มันก็เลยส่งผลกระทบให้เซลล์ที่มี cost 2เนี่ยถูกหักไป 10 เช่นกันนะคะ หักไป 10 ก็ต้องลงมาที่ 7 มันก็เลยสร้างเป็น close loop เนี่ย close หน้าตาอย่างนี้ได้นะคะ อันนี้คือรอบ 2 แล้วนะ รอบสุดท้าย พอรอบสุดท้ายคุณได้หน้าตาของการ allocate แล้วคุณก็จะเห็นว่าตำแหน่งของคำตอบเนี่ย 1 2 3 4 5 6 ที่คุณ allocate ให้สีฟ้าเนี่ยมี 6 ตำแหน่งแล้วนะ และก็ไปเช็ค UI กับ VJ ใหม่นะนี่คือครั้งใหม่นะคะ ครั้งใหม่แล้วเนาะ ครั้งที่ 2 นะเนี่ย เช็คเสร็จนะคะ ก็ไปส่งผลการคำนวณให้กับ C prime ในตำแหน่งที่ยังไม่ allocate นะคะ ก็พบว่าใน C prime ทั้งหมดเนี่ย 6 ที่เนี้ย ที่ครูใส่ตัวสีดำเนี่ยนะคะ มันมีค่าเป็นบวกหมดแล้ว นั่นหมายความว่าคุณไม่สามารถดึง min ให้มัน cost ให้มันต่ำกว่านี้ได้แล้วนะคะ นี่ก็คือจบการทำงานนะคะ แสดงว่า key ของการทำวันนี้ก็คือไปเจอปัญหาที่เป็น degenerate คุณต้องสร้าง dummy เหมือนมี dummy เข้ามาในตำแหน่งของคุณที่ไม่ได้ allocate จริงนะคะ แล้วจากนั้นมันถึงทำ close loop ได้นะคะนั้นคำตอบสุดท้ายของปัญหานี้ก็จะมีการ allocate ให้กับตำแหน่งต่างๆใช่ไหม6ที่นะคะ min cost ที่เราคำนวณได้ก็คือ 435 นะ ซึ่งเป็นคำตอบที่เราคำนวณด้วยมือเราเนาะ คราวนี้ครูก็เลยไปโชว์โปรแกรมด้วยนะ ตัวโปรแกรมของเราก็จะได้คำตอบเช่นเดียวกันนะคะคำตอบนี้นะคะเริ่มต้นที่ Vogel ก่อนนะ เริ่มต้นที่ Vogel ก่อน วิธีใช้ก็คือคุณต้องไปสร้าง constraint กี่เท่าไหร่ แล้วก็ demand คือจำนวนคอลัมน์คุณเท่าไหร่นะ จากนั้นคุณก็ไปเลือกว่าคุณจะเอาวิธีไหนในการสร้าง initial basic เนาะ ซึ่งก็พบว่าคำตอบเมื่อสักครู่นี้ ครูหาใหม่แล้วกันเนาะ เมื่อกี้ที่เรา allocate ค่านะคะคำตอบเริ่มต้นเราเหมือนเขานะคะ ไม่ว่าคุณจะใช้ min cost ก็ได้นะ วิธีเริ่มต้นไม่เป็นไร แต่ min cost กับ Vogel ก็ให้คำตอบ initial เดียวกัน ก็คือจำนวนมันไม่เท่ากันกับที่เราต้องการเนาะ มันเลยทำให้เป็น degenerate ขึ้นมานะคะ อันนี้ใช้ Vogel เป็นตัวเริ่มนะคะ ก็พบว่าได้ cost อยู่ที่ 475 แต่พบว่า allocation ของเซลล์มันเป็น 5 มันไม่ได้เท่ากับ 6 นะ ซึ่งมันควรจะต้องเป็น 6 นะคะ degenerate เลยนะ solution นี้ degenerate ปุ๊บ ก็ไปแก้ปัญหาอย่างที่ครูบอกคือสร้าง D ขึ้นมานะคะ ตัว D นี้เป็น dummy เป็นปริมาณที่เราสมมุติขึ้นมา มันไม่ได้มีอยู่จริงนะคะ แล้วเราไปกำหนดที่ไหน assign ใน minimum transportation cost ตอนนี้ 7 คือ cost ที่ต่ำสุดนะ เมื่อคุณไปใส่ใน D ปุ๊บ มันก็เลยชิ่งทำให้ 20 กระโดดขึ้นมานะคะ allocate ขึ้นมาให้กับตำแหน่งด้านบนแทนคือที่ตำแหน่ง 11 เนาะ โอเคนะคะ เดี๋ยว step ถัดไปดูนะคะ allocate ให้กับ 11 เมื่อกี้นะคะ ตัว 11 ก็เลยถูกดึงขึ้นไป 10 หน่วยนะคะ เมื่อถูกดึงปุ๊บ 20 หายนะคะ เซลล์ที่มี cost 20 หาย เซลล์ที่มี 2 จากเดิมมี 15 หน่วยที่ลงเข้าไปก็ต้องลดลงมานะ เหลือแค่ 5 เพราะว่าเอา 10 ไปแล้วใช่ไหมในตัวแถวมันเอา 10 ไปแล้ว ลงมาที่ข้างล่างนะคะ ก็เลยทำให้ต้องมาจัดสรรในเซลล์ที่มี cost 10 cost 7เป็น 10 หน่วย เห็นไหมพอเสร็จแล้วนะคะ ก็ต้องไปเช็ค U อีกรอบหนึ่งเนาะเช็ค U กับ V นะคะ พอเช็ครอบ 2 ปุ๊บ คุณได้ UI กับ VJ ออกมาแล้วตัวใหม่นะคะ คุณก็จะได้ C prime ของครู ซึ่งในนี้เขาใช้ DIJ แทนเนาะ ตัวแปรคนละตัวไม่เป็นไร ไปดูนะคะคำนวณตอนจบสุดท้ายเนี่ยพบว่าในทุกเซลล์เนี่ยมีค่า C prime IJ บวกหมดแล้วก็คือไม่สามารถเพิ่มให้ใคร เพิ่มให้แบบว่าเพิ่มให้กับเซลล์ไหนได้แล้วเขา cost ตรงนี้ต่ำสุดแล้วนะคะ เช็คคำตอบแล้วนะคะ พบว่าเรามี cost อยู่ที่ 435 เท่ากันกับเมื่อกี้แหละนะคะ โอเคเนาะเพราะนั้นนี่คือตัวอย่างของ degenerate problem นะคะ ก็เดี๋ยวลองกลับไปทำโจทย์อื่นๆ อีกสัก 2 โจทย์ก็ได้ที่อยู่ใน assignment นะคะ